โอเค ก็นะครับ ตัวนี้ครับคือเจ้าหอยนกขมิ้นนะครับ เป็นหอยทากต้นไม้ที่หายากมากครับ หายากมากครับ หอยทากต้นไม้ชนิดนี้ครับ เพราะว่าเขาจะอยู่บนภูเขาหินปูนนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนภูเขาหินปูน โอ้ย นั่นตัวอะไรนะ โอ้ เมื่อกี้น่าจะจิ้งจกดินสยามมั้ง ก็นะครับ นี่ครับภูเขาหินปูน ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน วัดเขาปูนนะครับ ของนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ผมก็เจอมาครับ คือผมมาแก้บนไว้นะครับ เนี่ย <laughs> แล้วผมก็เจอเฉยเลย แต่ว่าผมไม่เลี้ยงหรอกครับ มันค่อนข้างต้องใช้ความชื้น แล้วก็ของเฉพาะครับ ผมก็เลยจะปล่อยไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเขาก็จะไต่ไปเองครับ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ครับ แต่วันนี้คือโชคดีมากครับ เขาไปอยู่ตรงที่ผมไปตั้งของให้เขาเลย โค <laughs> ตรแปลกเลยอะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ